สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้มาดูคุณลุงนะคะ เริ่มเคลียร์พื้นที่บ่อปลานะคะ ได้เวลาแล้วนะคะที่จะเอาต้นกล้วยที่เราเอาลงไปแช่น้ำเพื่อที่ให้ปูนมันจืดนะคะ เดือนกว่าแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทำไมนานจังเลย เพราะว่าคุณลุงยังไม่ว่างนั่นเองนะคะ วันนี้คุณลุงก็ไม่ว่างเหมือนกันแหละ จะต้องไปทำงานด้วย แต่ว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้ปล่อยปลาสักทีนะคะ เราจะเอาปลามาปล่อยสักที ตอนนี้ก็คือกล้วยมันเน่าแล้วนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็เอากล้วยที่เน่าออกแล้วมาไว้ที่ไหน เอามาไว้ที่โคนของต้นชมพู่นะคะ สำหรับบ่อกบช่างก็จะมาทำใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะมาเทพื้นให้ใหม่เพราะว่าน้ำไม่อยู่เลยนะคะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องให้มีน้ำอยู่นะคะ อันนี้มันไม่ได้แล้วต้องเอารื้อออกนะคะ ตอนนี้คุณลุง แต่แต่จอกอยู่ที่นู่นยังมีใช่ไหมคุณลุง ต้นจอกอยู่ที่บ่อใหญ่มีใช่ไหมคะ เอาไม่มีเหรอ เอาไม่มีคุณลุงต้องช้อนเอาไว้หน่อยแล้วค่ะ ซ่อน อุ้ย อุ้ยลูกออสลูกออสดูดูพี่น้อง ว้าว ลูกออสไม่รู้ว่าเป็นลูกกบหรือลูกปาดนะคะเนี่ย อาจจะเป็นลูกปาดหรือลูกกบก็ได้ เพราะว่ากบอยู่แถวแถวนี้มันก็มีนะคะ เราเลี้ยงเอาไว้มันก็กระโดดออกมาอยู่แถวนี้ ว้าว ดูสิคุณลุง ดูดูดู ลูกออสมุดขึ้นมุดลงเยอะเลยนะคะ อยู่ที่น้ำนะคะ โอ้ ดูดูดูปาดคุณลุง เยอะนะคะเนี่ย ว้าว ดูดูดูมันมุดขึ้นมุดลงขึ้นมาเล่นน้ำมันมันมันเริ่มจะรู้ตัวว่า เอ๊ะมีอะไรผิดปกติที่นี่ อะไรมารบกวนบ้านของเราที่นี่ ดู มันมันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันมุดขึ้นมุดลงกันใหญ่เลยนะคะสำหรับลูกออสนะคะ แต่ป้าเปียกว่ามันเหมือนลูกออสกบนะโอ้ขอให้เป็นลูกกบทีเถิด <laughs> จะทำอะไรแล้วป้าเปียกเอาไปหมก <laughs> นี่เห็นไหมคะ ดูสิคะคุณลุง ว้าว ลูกออสอ่ะ มันมุดขึ้นมุดลงที่น้ำเยอะเลย มันเห็นชัดไหมเนี่ยในกล้องของป้า เดี๋ยวป้าจะซูม ลองลองลองซูมดู หวังว่า อ่า จะเห็นชัดๆเนาะ นี่เลยนี่เลย กล้องซูมแล้วเห็นชัดไหมเอ่ย ลูกออสนะคะ พากันมุดขึ้นมุดลงใหญ่เลย พอพอดีน้ำมันกระเพื่อม เพราะว่าคุณลุงตักเอาอ่าต้นกล้วยออกนะคะ โอ้เล่นน้ำกันใหญ่เลยนะเจ้า ลูกออสน่ะ ว้าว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 โอ้โห ดู คุณลุงกำลังเอา
แมงละง่ำ
คะ
แมงละง่ำตัวนี้
โอ้ มีแมลง แมลงที่มาตามทุ่งนา มี มีแมงละงำด้วย คุณลุงว่าอาจจะมีแมงไอ้นั่นด้วย แมงอะไรนะคุณลุง แมงขันโสนไหม แมงอีด อาจจะมีแมงอีด แมงคันโซน้ำก็ได้นะคะ บ้านเราดูดูดู ว้าว มีลูกออสเยอะด้วย แล้วถ้าปล่อยน้ำออกแล้วมันจะอยู่ยังไงไปตามน้ำเหรอ เออ เดี๋ยวไปตามน้ำ ถ้าเราเก็บได้เราก็จะเก็บกลับมาไว้ที่บ่อเหมือนเดิมให้มันออกเป็นลูกนะคะ ให้มันออกเป็นลูก อ่า คุณลุงมาฝั่งนี้แล้ว ว้าว ดีจังเลยวันนี้บรรยากาศดีดี ซูมออก ซูมเข้าเยอะ ให้ดูลูกออส โอ้โห นี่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 เลย มีจอก มีจอก มีแหน มีจอก มีแหนเยอะแยะเลยนะคะ ได้เวลาสักทีนะคะ ได้เวลาที่เอากล้วย ต้นกล้วยเน่าออก แล้วเราก็จะล้างบ่อปล่อยน้ำใหม่เข้ามาเตรียมพร้อม เตรียมน้ำไว้สำหรับไปเอาพันธุ์ปลามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาพันธุ์ปลามาลง แต่ต้องเตรียมน้ำเตรียมพื้นที่ให้ให้มันมีที่หลบแดด ให้มีที่หลบแดดให้ปลาก่อน ไม่งั้นร้อนขนาดนี้มันจะตาย มัน มันจะไม่อยู่นะคะ คุณลุงน้ำเย็นไหมข้างล่าง
น้ำมันเย็นนะ
เออ แต่ว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่นี่คุณลุง
บ่น้ำมันเลิกมันเย็น
แต่ถ้าสมมุติว่ามันแดดจัดร้อนตอนเที่ยงตอนบ่ายนั่นแหละ ปลามันจะต้องมีที่หลบนะคะ จะต้องมีที่หลบแดดหลบร้อน ก็คือต้องมีพืชอย่างเช่นจอกนี้
แบบมุ่งมุ่งตะแล่นเอา
หรือไม่ก็ผักตบเหมือนที่คุณลุงว่านะคะ
มุ่งตะแล่น ผมมุ่งตะแล่นนะ
นะ น่าจะได้มุงสแลนให้อยู่หรอกถ้าเอาปลามาปล่อย อู้ ลูกออสเยอะจริงๆพี่น้อง
มุ่งตะแล่นขึ้นมา
เยอะจริงๆเลย อู้ เดี๋ยวให้ช่างมาทำบ่อนั้นก่อน มาเทพื้นบ่อเล็กค่อยให้เขามุงสแลนให้ เออ ให้ช่างมุงสแลนให้ เพราะว่าช่างเขามีหลายคนเขาช่วยกันจับช่วยกันดึงกันฝังเนาะ แต่แค่มุงสแลนนี้คุณลุงกับป้าก็ทำได้ มันไม่หนักนะคะ ป้าก็แค่ช่วยคุณลุงจับ คุณลุงจะปล่อยน้ำหรือยังคะ นี่เลย คุณลุงก็จะปล่อยน้ำจากตรงนี้เองนะคะเนี่ย แล้วมีพอดีช่างทำวาล์วน้ำไว้ข้างนอกให้ ข้างนอกบ่อให้ไม่เอาไว้ในบ่อเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่ก็จะมันจะต่ำกว่าระดับนะคะ ระดับมันจะต่ำกว่าไอ้ตรงที่บ่อปลาอยู่ มันจะง่ายกว่าเดิมนะคะ น้ำมันจะไปง่ายกว่าเดิมนะคะ เออคุณลุง บอกว่าจะให้ถมอันนี้อยู่ค่ะ
มันก็กินด้วย
ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำออกมาแล้วดูดูดูลูกออสลูกออสมันก็ไปตามน้ำอ่ะเราจะเอากระชอนมาวางดักไหมคุณลุง วางดักให้หน่อยเร็ว เออใช่ไปเอากระชอนมาวางดักให้หน่อยกระชอนที่คุณลุงตักใบไม้อ่ะเอามาเอามา ดัก ลูกออส เราจะช่วยชีวิตมันนะคะถ้ามันเป็นลูกออสของลูกกบเราก็จะช่วยชีวิต ก็คือดักจับเอาตาม ที่ไหลออกมาตามน้ำเนี่ย ว้าว ดีจังเลยนะคะ ปล่อยน้ำออกแบบสบายๆเลยนะคะตอนนี้ เพราะว่าเป็นท่อใหญ่นะคะแล้วก็ระดับของท่อน้ำที่ปล่อยน้ำเสียน้ำทิ้งนี่นะคะมันอยู่ระดับต่ำกว่าบ่อปลามันก็เลยออกสบายนี่ก็คือช่างออกแบบแล้วก็ทำให้นะคะ เมื่อก่อนนี้มันจะอยู่ข้างในนี้ เมื่อก่อนนี้จะอยู่ข้างในนะคะท่อท่อระบายจะอยู่ข้างในบ่อปลา แล้วมันก็ อ๋อไม่สะดวกเวลาที่คุณลุงไปปล่อยน้ำทำไปทำมา เกลียวมันก็อาจจะหลวมด้วยแล้วทีนี้มันก็ทำให้น้ำมันซึมมันไม่อยู่ด้วย ก็มีส่วนนะคะเป็นเหตุเป็นผลหนึ่ง เป็นเหตุเป็นผลหนึ่งที่ต้องเอาออกไปไว้ข้างนอกก็ดีด้วยอ่าดีจังเลย ลูกออสเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเรา บ้านเราน้ำทำไมเริ่มลดแบบเร็วจังเลยอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะช่วยชีวิตอยู่นะคะเอากระเอากระชอนเอาสวิงมา มารองรับเอาเวลาที่ลูกออสมันออกไป เอากลับมาไว้ที่เดิมถ้าเป็นลูกออสลูกกบ อ๋อโหลุ้นลุ้นลุ้นนะคะปล่อยน้ำออก มา คงไม่นานน่าจะหมดแล้วเราก็จะได้เอาน้ำใหม่เข้านะคะ ลองที่นี่เลยค่ะคุณลุง มันจะได้ เอ่อไม่ไปที่อื่นนะ พอลูกออสมาก็จะมาอยู่เหมือนเหมือนเราเหมือนเราดักจับปลาเลยเนาะ เมื่อเราดักจับปลาเวลาที่เราไปจับปลาที่ทุ่งนาเวลาไปตรงป่าพี่น้องนี่แหละลูกออสก็จะลงมาอยู่ที่นี่ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราจะไปทำงานสวนที่อื่นกันอีกนะคะ เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำออกที่นี่น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะหมดมั้ง หนึ่งชั่วโมงหมดแล้วเราไปทำอย่างอื่นรออีกก่อนนะคะตอนนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีว่าลูกออสจะมาอยู่เต็มที่นี่หรือเปล่าเนาะไปกันค่ะ